สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหาไอดีเกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุกไอดีที่ท่านได้ซื้อไปนั้น มีประกันหลังการขายทุกไอดีเครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทาง ที พี เซเว่น จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ ถ้าเราอยากรู้ว่าตัวเราชนะเขาไหมนะครับ เราก็ต้องบู๊เลยตั้งแต่เลเวลแรกนะครับ
Stars stream like a tapestry.
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ลองดู แต่เลือดผมลดเยอะกว่าว่ะ น่าจะไม่อะ น่าจำน่าจะ trade ยาก เออ ถ้าเขามีของนะครับ
Stars stream like a tapestry.
ในช่วงต้นเกมแบบนี้นะ แต่ late game เราแรงสามารถทำ combo หนึ่งชุดเดียว carry ฝั่งเขาก็ตายได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้ผมจะออกเป็น set item แบบไหนนะครับ มาดูดิ ม้วนถ้าม้วนหน้า ไม่รอดครับ
The
ต้องตอดไกลๆเลย
pluck stars.
นี่ก็เสียทั้ง Recovery แล้วก็ เอช พี ด้านหลังป้อมไป
The universe as a board, the stars as
เราก็จะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วนะ ถ้ารู้ว่าไม่ไหวจริงไง
Never mind who commands the void.
ตอดครึ่งหลอด
Watch me break this game wide open.
เหมือนเพื่อนจะยกเกือบจะได้ครับ ประมาณนี้พอ ตอดไกลๆได้คนละนัด
Stars stream like a tapestry.
นัดสองนัดรองเท้ากันดีซีครับ แล้วก็คลีชิ้นแรก เหมือนนาคอสโอ้โห มากันแล้วครับ แต่เขาน่าจะไม่เห็นว่าผมอยู่ตรง
Follow the light of the sun and
หนีแล้วเปิดนาคอสไปดิ ปิกหลบ อันติ
Moon parts from the constellation.
อันส่วนยัด อืม เอ้า น่าจะตายจากคลิป โอเค ตรงนี้ได้เลย สวยเพื่อน เอ๋มีตกใจเล็กน้อย
Stars stream like a tapestry.
นึกว่าเพนฝั่งตรงข้าม
The climate ever changing. The great rock flies,
ถือว่าเพื่อนเล่นกันสวย ครับตรงนี้
soaring to reach the eight extremities.
เป็นมาหรอก
What?
หืม
The climate ever-changing.
ใส่จริงฮะ ใส่จริงไม่ ไม่เน้นเท่ด้วยแบบเอ้ยปล่อยกลับบ้านมาเพื่อนหลุดไม่เอาครับ <laughs> ใครหลุดผมใส่หมด หมดปอกแบบใส่จริงด้วย
Stars stream like a tapestry. The dragon's tail lies with the stars.
แบบใส่จริงด้วย กดดันไปครับ เดี๋ยวเราจะโดนกดดันถ้าเราไม่กดดันเขา
Stars stream like a tapestry.
โดนตัดสอง หมดแล้วจะสวนครับอาดูอินแต่ว่าเขามาสามเลยครับช็อกเข้ามาหนึ่งทียังโดนอาดูอินเข้าไปอยู่โดนขอบชีสครับ แต่ไม่รอดครับโหใครจะไหวกับยุคนี้ ยุคทองมาหรอก
The skilled hand, the moon parts from the constellation.
ชม ซี เช็ค ประตูรั้วมังกรปีนรั้วเข้าไปก่อน
He.
แต่อยู่ว่ะโอ้โหอยู่ซ้าย บนไปเช็คขวาล่าง
Comets attack the moon. Mars guards the heart. <laughs>
อันนี้แท้งเขาไม่อยู่ครับก็
Fortune and misfortune are man's to decree.
ยืนถามว่าตอนนี้แหลมไม่แหลมครับ
Why insist on ascribing it to fate?
<laughs> เอา เอาเอา เอาโดนลูกศรปักหลัง
Jing.
เป็นยังไงเป็นยังไง
Mm.
เป็นนี่ไฟ ฮาวเวอร์ครับ
Dwelling high with the North Star.
อะไรพี่แหลม
What?
ไปอีกหนึ่ง
Stars stream like a tapestry.
ส่วนอีกหนึ่ง ว้าย ว้าย
The moon parts from the constellation.
อันตีโอ้โหดูดกรอกขึ้นมา โอ้ มากันดีมากนะด้านบนเล่นกันสามกูจะชอบว่ะมังกรแต่
The heavens move with constancy.
เพื่อนๆบอกว่า อุ๊ย
The earth's chronicles are orderly.
โดนอะไรวะเนี่ย
I exhaustively observe the universe.
เพื่อนๆบอ กว่า มันพูดมากเกินไปหน่อย นะครับ
The laws manifest in the eight desolations.
ฮือฮ่าฮือฮ่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยเอออ่านคอมเมนต์อยู่แล้ว skin นี้นะ
The
วิเอ้ย
Comets attack the moon.
โอ้โหตาย เออโอ้โหมันอยู่ตรงนี้ได้เหรอคือปกติถ้าผมเล่น offlane ผมจะเช็คพุ่มด้วยตัวเองครับผมไม่กล้าเช็คไม่อยู่จริงนะตรงนี้ โอเคโอเมนด้านบนนะฮะตอนนี้หลอนไปหมดแล้วไปช่วยเพื่อนดีกว่าครับ เพิ่งตายมาก็มาช้าหน่อยครับ
Align the five latitudes,
เห็นหรือเปล่าน่าจะเห็นนะเมื่อกี้
recording the omens of a hundred affairs.
เอาฟ้าเลยแล้วกัน
Stretch across the four seasons, observing the sign. The dragon's tail lies with the
บับ The Dragon Tales The Dragon Tales โอ้ โอ้หลบหนึ่งโป๊ก
stars stream like a tapestry.
มาว่ะ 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 มาว่ะสวนว่าสวน
Changing.
Dwelling high
ใช่ไหมถือว่าเราเป็นตัวที่แบบแพ้ทางเอ่อเจ้านั่นไหม แต่ late ผมคิดว่า late ยังไงเราก็เอาลงว่ะ
The skilled hand plucks
เออ ต้นเกมอาจจะลำบากหน่อยสำหรับเทวนัทเนี่ย อันนี้แล้วแต่ step การกดด้วยนะผมกดไม่ค่อยเป็นครับ carry
Tapestry.
เหมือนเดิมครับตัดฟ้า
Come,
ไม่ได้เล่นนาคอ สพิการ
descend with me to gaze upon the rivers and mountains.
นาคอสบอกโอ้โหขาเป๋เลยฮะ คือเดินช้ากันเลยทีเดียว
Stars stream like a tapestry.
นี่ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มบิว ของขึ้นมาแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นผมก็จะขึ้น แยกไว้ก่อน
In the art of astronomical calculation,
เจาะเกาะเป็นขั้นเล็ก
every question has an answer.
ขึ้น
Every thought yields a discovery.
Arcane Hammer สีเขียวๆครับเหมือน offlane เลยถ้าออกไป Omni Arm นะครับ
Stars stream like a tapestry.
ตอนนี้มาเอา object กันบ้างครับ
The climate ever changing.
ได้มาแล้ว ได้มาแล้วเต็มที่กับชีวิตหนึ่ง หนึ่งกลิ้ง ไม่ต้องม้วนแล้วคราวนี้ ยิงธรรมดาเลยครับ นาคอสเพื่อน love มาว่ะนา คอส
The moon parts
ยิงหลัง
constellation.
แต่ damage แบบว่ายังไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่นะตอนนี้
But humans are the most spirited.
แต่เรียกว่าเริ่มมาเลยครับ ต่อ ป้อมไป
Dwelling high with the North Star.
เขาใช้หมาม่วงมาเคลียร์นะครับได้ Dark Slayer ไป
Stars stream like a tapestry.
แล้วก็ต่อป้อมไปเลย ตอนนั้นขึ้นผมจะขึ้นเป็นแบบนี้แล้วนะ
Changing.
ด้วย fighter เกราะอะไรมันเยอะนะครับ
Let's go. Chase after that shooting star.
Morning Star เดี๋ยวตัดฝาต่อเดี๋ยวตัดฝาต่อเอ้ยไม่ต้องเล่นเนี่ย ไม่ต้องเล่นเนี่ยครับ
Stars stream like a tapestry.
ตัดหมดได้ป้อมขวามาด้วยครับ ถ้าตอนนี้หนึ่งม้วนสำหรับ ยู เอ ผมว่าน่าจะแรงแล้ว ส่วนได้ส่วนได้ บุคเคนสเปียร์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ วิ
The climate ever changing. Stars the dragon's tail after me.
เฮ้ยจับ เฮ้ย เอ้า โอ้โหไม่เห็นมาหรอกโดด โอ้ฟิกเกอร์ปาดด้วย ตายหมดแล้วแต่ว่า เพียนไปเก็บตัวหลังได้แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีครับ ไม่มาหลอกโดดสวยมาก
I command it.
มีวิชาแล้วก็ขอบับแดงเพื่อนไปนะครับ วิ
The climate ever changing.
วิ กลับมา
Stars stream like a tapestry.
เออ สองวิอติ หนึ่ง combo เรามาดูกันหนึ่ง combo
The dragon's tail.
โอ้โหหนึ่ง combo ได้อยู่ครับผม ประมาณนี้เลยที่ในหัวคิดไว้เออ combo เดียวอะ carry ตายเนี่ย มา ไอเทมก็ตอนนี้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเล่น late ห้ามันอะไร ได้เงินเยอะอย่างเงี้ยผมจะเปลี่ยน Broken นะครับ จาก Broken เป็นดาบแดงเลย
Stars stream like a tapestry.
ก็ได้เจาะจาก Morning มาแล้วนะครับ Broken มันก็ยิงกับตัว บางๆนั่นแหละ
Still hand pluck
combo เดียวนะครับ มันมาก
The climate ever changing.
ขอได้ไหม เพื่อนไม่ให้ด้วย ตัดฟ้าเหมือนเดิม
I command it.
ยืดเออคือแล้วฟิก ไปยิง
He.
มาป่ะ
Hua.
คือจบโอ้ยซึก็เกิดไม่ทันเฮ้ย แต่เกิดมาผมคิดว่าน่าจะโดนเทวนาซอยเออตายอะดีแล้ว เอาละ
Stars stream like a tapestry.
โป๊กอย่างห่างๆแบบห่วงๆแต่ว่ามาหลอกโอ้โหลงมาก็ตายอยู่ดีครับ
Stars.
ชิปิ้วปิ้วซิกปิ้วปิ้ว double kill ไปเลยเลย
The climate ever changing.
double kill ไปเลยเหรอโอ้โหตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยบัฟฟ้า
You will obey me. <laughs>
เอาแล้วฝั่งเขาตายไปสามดูซิว่าเราจะจบได้ห้าหรือห้าหรือไม่ กินไกลๆครับแตกแน่นอน
Like a tapestry. The climate ever
เอ๋ แล้วบนต่อครับ โอเคเพื่อนเขาถอยแล้วนะครับสำหรับ combo อ่าไม่ได้พูดเลย combo ถ้าเราจะสวนเขาจริงๆนะครับ skill หนึ่งไว้ม้วนไว้แล้วก็ใช้ skill สองนะครับ โยนเข้าไปแล้วก็ ulti ประมาณนั้น
The moon
มันก็จะครบ combo พอดี อาจจะช้าหน่อยตอนกด ulti ครับกว่าจะชาร์จ ตอนนี้ก็ขาย Broken Spear ไปขึ้นดาบแดงแล้ว
Why should I borrow the light of the sun?
โอ้เพื่อนได้
Skilled.
โอ้โหมันเข้ามา contest โคตรดี ก็เสียหายไป ป้อมหนึ่งนะครับ barrack หนึ่งตรงกลาง แต่ว่ามันยังดีอยู่ที่เราได้ God Slayer มา
I ask why the ninefold sky moves as it does.
ม้วน
For who the dragon's tail lies with the stars.
นาคอสมาม้วนแบบนี้ ulti ไปฝั่งหนึ่ง ulti ฝังไปครั้งหนึ่งเออต้องพูดอย่างงี้
Stars stream like a tapestry.
ม้วนยิง ขวาเพื่อน ขึ้นเลยโอ้โหเพื่อนไม่เล่นว่ะ หมาม่วงสองตัวเลยนะน่ะ ขวาเพื่อน
Stars stream like a tapestry.
เพื่อนไปกลาง เฮ้ย
The climate ever changes.
เฮ้ย
The moon.
โอ้ยชาร์จไม่ทัน ชิบหายแล้ว มันฟิกมาเอาเลย โอ้เรียบร้อย แพ้ปะเนี่ยโอ้เขินเลย โอ้เรียบร้อยอะแต่ว่าเพื่อนเก็บ carry เขาไปได้อยู่ จังหวะที่แบบว่ามาฟิกมายิงพอดี โอ้ย หนึ่งดาว โอ้โหเล่นดีมาทั้งเกมไม่เจอเหลี่ยมดอกเดียวไปเลยครับ ไหวปะวะ คนเดียว
The enduring cultural vein,
ไม่ครับ ลาก่อน
the dragon's legacy stands.
ไม่พอด้วยตังค์ เอ้ยโดนเหลี่ยมดอกหนึ่งฟิกมายิงเลย โอเคเสียดายครับพลาดช็อตสุดท้ายเล่นดีมาทั้งเกม โดนเลยครับก็ ประมาณนี้แล้วกัน ต้นเกมผมคิดว่าเทกับเพียวนัทยากอยู่นะครับแต่ว่าในเรื่องของ late game ปุ๊บเรามีของ combo เดียวเออ combo แบบตายไม่รู้ตัวอันนี้ได้อยู่นะครับก็ลองไปเล่นกันดูยังไงก็ยืนยืนกันให้ดีนะครับอย่าไปพลาดผม <laughs> โอเคครับถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม